สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกชพันธ์บุญเกิดวัย เป็นนักกายภาพบำบัดอยู่ที่โรงพยาบาลธนบุรีบูรณาค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำท่าออกกำลังกายง่ายๆนะคะ ที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ โดยใช้อุปกรณ์เพียงแค่ขวดน้ำแล้วก็ยางยืดเท่านั้นค่ะ
โปรแกรมการออกกำลังกายจะประกอบไปด้วยทั้งหมด แปด ท่านะคะ โดยจะบริหารทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นขา อก หลัง ไหล่ แขน รวมถึงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวตามตารางออกกำลังกายในภาพ โดยโปรแกรมนี้นะคะควรออกกำลังกาย สาม วันต่อสัปดาห์ เช่น จันทร์ พุธ ศุกร์ เพื่อให้มีเวลากล้ามเนื้อได้ฟื้นฟู และสามารถเพิ่มความหนักโดยการปรับเปลี่ยนท่าให้ยากขึ้นนะคะ เช่น การปรับเปลี่ยนจำนวนเซต จำนวนครั้ง หรือเปลี่ยนอุปกรณ์ตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ ท่าแรก Squat ให้ยืนแยกขาความกว้างประมาณช่วงไหล่ มือจับยางยืดหรือขวดน้ำเพื่อเพิ่มน้ำหนักในการออกกำลังกาย เริ่มต้นดึงสะโพกไปด้านหลัง งอเข่าย่อตัวลง ลำตัวตรง จากนั้นเหยียดตัวขึ้นสลับกันไป โดยท่านี้จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาและกล้ามเนื้อสะโพกค่ะ ท่าที่สอง Knee Push Up ท่าเริ่มต้นนะคะ วางเข่าบนพื้น ความกว้างประมาณข้อสะโพก จากนั้นวางมือให้กว้างประมาณช่วงไหล่ ลำตัวเป็นแนวตรงตลอดการเคลื่อนไหว หลังจากนั้นค่อยๆงอศอกลดตัวลงโดยที่ข้อศอกอยู่ข้างลำตัว จากนั้นให้ออกแรงดันตัวกลับสู่ท่าเริ่มต้นค่ะ อีกท่าที่คล้ายกันนะคะ ก็คือท่า push up หรือวิดพื้นนะคะ เหมาะกับผู้ที่มีความแข็งแรงค่อนข้างมาก ท่าเตรียมก็จะคล้ายกับท่า knee push up เลยค่ะ แต่ต่างกันตรงที่ push up เข่าทั้งสองข้างจะไม่แตะพื้น โดยท่า push up ทั้งสองท่านะคะ จะเน้นสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าอก กล้ามเนื้อหัวไหล่ กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง และยังได้ฝึกกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไปในตัวด้วยค่ะ ท่าที่สาม Bird Dog สำหรับท่าเริ่มต้นนะคะ ให้วางเข่าความกว้างประมาณช่วงสะโพก วางมือให้ความกว้างประมาณช่วงไหล่ จากนั้นเหยียดแขนขวาและขาด้านซ้ายออกไปให้สุด ให้แขนและขาขนานไปกับพื้น จากนั้นกลับสู่ท่าเริ่มต้น แล้วทำสลับกันกับอีกด้านหนึ่งค่ะ โดยท่านี้นะคะจะเน้นสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลาง สะโพกและหลังด้านบนค่ะ ท่าที่สี่นะคะ ท่า Crunch ท่าเริ่มต้นให้นอนหงายชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง มือทั้งสองข้างแตะที่บริเวณใบหู เขม่าหน้าท้องแล้วออกแรงยกลำตัวส่วนบนขึ้น จากนั้นเกร็งหน้าท้องค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาที แล้วค่อยๆกลับสู่ท่าเริ่มต้น โดยสามารถเพิ่มความยากโดยการยกเท้าขึ้นค่ะ ท่านี้จะเน้นสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางและหน้าท้องค่ะ ท่าที่ห้านะคะ Row ท่าเริ่มต้นให้ยืนเท้ากว้างประมาณช่วงไหล่ งอเข่าเล็กน้อย จากนั้นก้มตัวลงให้ลำตัวตรง จากนั้นออกแรงจากกล้ามเนื้อหลังแล้วดึงข้อศอกไปทางด้านหลัง เกร็งกล้ามเนื้อค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาที จากนั้นจึงค่อยๆกลับสู่ท่าเริ่มต้น โดยท่านี้จะเน้นสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังด้านบนและกล้ามเนื้อรอบข้อไหล่ค่ะ ท่าที่หก Shoulder Press ท่าเริ่มต้น ยืนให้เท้ากว้างประมาณช่วงไหล่ งอเข่าเล็กน้อย กางแขนงอศอกข้างลำตัว จากนั้นออกแรงเหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะ และค่อยๆ ลดระดับข้อศอกลงกลับสู่ท่าเริ่มต้น โดยท่านี้จะเน้นสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่ สามารถใช้อุปกรณ์ได้ทั้งขวดน้ำและยางยืดค่ะ ท่าที่ เจ็ด Bicep Curl ท่าเริ่มต้นยืนให้เท้ากว้างประมาณช่วงไหล่ งอเข่าเล็กน้อย หงายมือขึ้น ข้อศอกทั้งสองข้างอยู่ข้างลำตัว ออกแรงพับแขนขึ้นให้สุด จากนั้นค่อยๆ ลดระดับของแขนลงอย่างช้าๆ แล้วกลับมาสู่ท่าเริ่มต้น โดยท่านี้จะเน้นสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้าค่ะ และท่าสุดท้ายนะคะ ท่าที่ แปด Triceps Extension ท่าเริ่มต้นยืนให้เท้ากว้างประมาณช่วงไหล่ ยกแขนขึ้น งอศอก ถ้าใช้ยางยืดให้ใช้มือข้างหนึ่งจับยางยืดอ้อมไปด้านหลัง และใช้มืออีกข้างจับยางยืด เหยียดข้อศอกขึ้นไปให้สุด จากนั้นค่อยๆ ผ่อนแรงกลับมาสู่ท่าเริ่มต้น โดยท่านี้จะเน้นสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลัง สามารถใช้อุปกรณ์ได้ทั้งขวดน้ำและยางยืดค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นท่าออกกำลังกายทั้ง แปด ท่านะคะ ที่ได้แนะนำให้ทุกคนไปนะคะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะสามารถนำกลับไปออกกำลังกายด้วยตัวเองได้ที่บ้านนะคะ แล้วก็สามารถมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ